สวัสดีครับ โอ้ รถรอ ชมรถรอ ท่านใดรอพี่น้อง195ครับ175นะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ มาเบิ่งทีมงาน ฟ้าลัดดาทรัพย์เนาะครับมื้อนี้ อยู่ทางบ้านหนองแยนพี่น้อง อยู่กับช่อง YouTube สมบัติดั้มซิ่งเนาะครับ คลิปนี้ก็มาติดตาม งาน500เที่ยวนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่2ครับ จัดได้ประมาณ200กว่าๆแล้วครับ เกือบจะ300แล้ว มื้อนี้ รถดำนี่ แล่นกัน6คันพี่น้อง ทีมงานของเพิ่น วันนี้ ทาง ทีมงาน มาเพิ่มเติมอีกเป็น2รวมกันแล้วก็เป็น6พี่น้อง งานก็น่าจะเร็วขึ้นเนาะครับ ตัวนี้เป็นร็อกกี้195แรงม้านะครับ รถนี่รอพี่น้อง สำหรับตัวนี้นะครับ มาแต่อุรัตดารัต ทางชุมพลบุรีนะครับ รอขนาดพี่น้อง ไปแล้วครับ เพิ่นนั่น ตอนนี้เป็น175แรงมาครับ เสียก้าเนาะครับ สภาพนี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้วพี่น้อง บรอแต่ว่า สบายสบายครับ งวดกับบ่มี ได้เท่าใดก็ เจ็บนะครับสำหรับรถบ่มีงวดพี่น้อง อยู่กับโชเฟอร์ปั้งเฮามื้อนี้นะครับ พี่น้อง โชเฟอร์ปั้งโอ้ เปิดประตูระบายอากาศทั้งสองฝั่งเลยพี่น้อง <laughs> วานหูสร้าง โคเบลโก้120-1นะครับ มาร์คทรี CBD 1นะครับสำหรับ ตัวนี้พี่น้อง เครื่องยนต์ Direct Injection Turbo นะครับ ใส่ปั๊มคาวาซากิ K3V 63นะครับ ฝีมือว่าพี่น้อง ขนาดเลยครับนี่ฝีมือขนาดเลยครับลอกหน้า นี่ เอาไปแล้วครับ175แรงมา ล็อกกี้ อันนี้เป็นเดก้านะครับ เป็นรถ เถ่าแก่เองนะครับ เป็นรถเถ่าแก่นะครับสำหรับเจ้า เดก้าสีชมพูหวานแหวว น้ำหนักอยู่12 ตันพี่น้อง ใบแท็กนี่50 เซนนะครับ เอาเพิ่นนั่นมากวนเพิ่นยังบาดนี่ <laughs> มาพี่ ปิ๊บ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  ใส่ลูเลอร์6 ลูกนะครับ แช่เลี่ยใส่ตัวดึงนะครับ ก็อยากมีควนนิดๆพี่น้อง อยากมีโหลดนิดๆบางครั้งนะครับ แต่ก็ โอเคครับ ปุ่มกีก็อยู่ที่ 0.6 ลูกบาศก์เมตรเนาะพี่น้อง ฟัน ปุ่มกีก็ใหญ่เติบอยู่นะครับ จัดไป500 เที่ยวพี่น้องตั้งแต่เมื่อวานเนาะครับ เมื่อวานแลนกัน4 คันครับเมื่อนี้แลนกัน6 คันนะครับทีมงานมาเพิ่มอีก2วันนี้โชเฟอร์เขาก็จัดหนักจัดเต็มให้เลยครับโชเฟอร์ปัง บาย หลอกหน้าฝีมือครับ พี่น้อง โอ้คนหลอกได้งามครับ บ่ธรรมดาครับฝีมือ เอา175ครับเสียต้น YouTube อีสานมักจก ตัวนั้นเป็น 6BD ครับ175แรงม้า ล็อกกี้นะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์เจ้าโกเบลโกโกเบ เป็น CBD ครับ ไปเรื่อยๆพี่น้อง บ่ซาบ่เร็ว นะครับ เมื่อละ100เที่ยวก็แบบสบายๆครับ ว่านก็ได้100กว่าครับ รถนี่บ่มีงวดพี่น้องรถ ของทีมงานเพิ่นนี่ ขุนเดชลูกเจ้าฟ้าระงม มาแต่ทางเมืองไพรนะครับตำบลเมืองไพรอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา สำหรับทีมงานของขุนเดชนะครับ เป็นงานเที่ยวพี่น้อง บ่แม่นงานเหมานะครับ เที่ยวละ200นะครับ แล่นบ่ไกลพี่น้องประมาณเครื่องโล ไปกลับโลนึงครับ จัดเต็มกล้องเลยพี่น้อง ใส่หลายงานหลายครับใส่หน่อยงานหน่อยพี่น้อง เอาให้ถืออกถือใจ พี่น้องบ้านเฮาโลดนะครับ เอาร็อกกี้195ครับ ผู้บ่าวเวฟ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งน้ำผู้บ่าวเวฟไปเบิ้งหม่องเท่กันนะพี่น้อง นะครับ มี ไผนั่งน้ำบ่
บ่มีไผนะครับ
ห่วยบ่มีผู้สาวบ่ครับให้ไปน้ำแน่
โอ้รถ
<coughs> โอ้ กันย้อนผู้สาวบ่นั่งน้ำเดือก
แจ รถกุญแจ
ไปเลย ผู้บ่าวเวบ
รอปะ
รอครับ แต่ว่าบ่มีผู้สาวนั่งน้ำจักเทียครับ
รถหก
บ่ทันเต็มบ่
บ่
เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องเทกันพี่น้องโอ้ ชื่นใจเด้นั่งแอร์ โอ้ย คนขับหกล้อบ่เลียตนคนไทยเลย
ติดแอร์ครับติดแอร์ไทย
ต้องติดแอร์ไทย โอ้ล็อกกี้คัน
งามบ่
เสียนัด รอขนาดเลยพี่น้อง วาสนาสมบัติดำสิ่งสิมีบ่เนาะ รูปรอครับพี่น้อง ร็อกกี้195เนาะครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งหมองเทกันพี่น้อง
แล้ว
เบิ่งลีลาการขับรถดำครับ ผู้เบาเวบ มื้อนี้ น่าจะจบบ่500เที่ยว เมื่อวานได้100กว่า รถ4คัน มื้อนี้รถ6คัน
80ก่อนเที่ยงเลยดิ
ว่า
80 เที่ยวก่อนเที่ยงแล้ว
น่า จะตกเกือบ200อยู่ดอกนะ เพราะว่ารถ6คัน
มันบ่ได้ถามบ่
แม่น ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้ามาที่ตัวนี้ ก็ถือว่าใส่งานดีอยู่คุ้มค่านะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งหมองเทพี่น้องเอาซ้ำนี่ซะก่อน อันนี้พ่อกันอยู่พุ่นหมองเท ไปเบิ่งผู้เบา วิรพลเต็มใจเพิ่น จัด L5018 อยู่พุ่นนะครับ เอา โอ้สิเตรียมแล้วตัวนี้ ใกล้สิเตรียมแล้วพี่น้อง เสียก้านะครับ เป็นเด็กโบกรถมาเนี่ย น่าจะจบภายในมื้อนี้พี่น้อง มองนี่เบิ่งแล้ว เพราะว่าอยู่ประมาณ400นะครับ400เที่ยว น่าจะ ล่นๆไปหา500นะพี่น้อง สำหรับมองนี้ แต่ว่าเพิ่นก็มีหม่องใหม่อยู่นะครับ เอา8E ครับ JO8E เป็นเครื่องเข้ามาเร็วครับตัวนี้210แรงม้านะครับ งามขนาดเลยพี่น้อง เครื่องเขามาเร็วก็ประหยัดนะครับ มาแต่อูอินตานการยางนะครับสำหรับเพิ่นนี่ อินตานการยาง ต่อรถได้งามได้สวยนะครับ ทางผ่านชุมพลบุรีเฮาครับ ลอยหลีครับพี่น้องขั้นนี้ล็อกกี้นะครับ รอสุดๆไปเลย595ครับ 6HE1 เป็น6สูบพี่น้อง สวยจริงๆ โอ้โห เอาเสียนัดครับ โอ้โหสู่แดดจังน้อยพี่น้อง ตอนนี้175ครับ เป็นรถเสียก้านะครับล็อกกี้ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ ลากันสำนี้สักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ